อ้าวมาแล้วครับ นี่ครับ นี่ มาแล้ว สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ เช้า วันจันทร์ ดักลอบไว้เมื่อวานนะครับ ฝนตกนะครับก็มอไซค์ เข้าไปไม่ได้นะครับก็ เดินเท้าเปล่าไปครับนะครับ ดินเหนียวด้วยครับ มอไซค์เข้าไม่ได้นะครับ มาดูลอบครับ ดักลอบไว้ ห้าใบ ก็มาสายนะครับกะให้ดินแห้ง นี่ก็แดดไม่ออกเลยก็ดินก็เลยเปียกๆอยู่นะครับ นี่ครับถึงแล้วครับ เราก็ขอมาด้วยเรือมาด้วยนะครับ น้ำขึ้นเยอะ ลอบอาจจะจมก็ได้นะครับนี่ครับน้ำขึ้นมาเยอะครับฝนตกเมื่อวานครับ ท่วมลอบหมดแล้วล่ะครับดูแล้ว นะครับถ้าปลาติดก็คือปลาตาย ครับเพราะว่า จะใส่ให้ท้ายมันโด่งหน่อยครับ เวลาปลาติดมันจะได้ขึ้นมาหายใจได้นะครับ แต่นี้น้ำขึ้นมาเยอะครับ ไม้พายก็ต้องเอากลับบ้านนะครับเคยทิ้งไว้ เก็บไว้ในเรือ สองอันครับหายหายไป หายครั้งละเที่ยวครั้งละเที่ยวเลยครับ หายไปหมดเลยครับ โอ้ยน้ำเข้าเรือเยอะ ดูใบแรกที่เราลงก่อนครับ ขอวิทน้ำก่อนครับ ไปลำบาก ก็มาดูใบแรกแล้วนะครับไม่ติดนะครับ เหล็กสี่ใบครับ ผักบุ้งยอดใหญ่ดีจังเลยครับ เก็บไปเมื่อวานแล้วนะครับวันนี้ เดี๋ยวออกตลาดนัดเราค่อยเก็บใหม่ครับ ไปดูอีกสี่ใบครับใบแรกไม่ติดนะครับ น้ำขึ้นมาเยอะครับ ผักบุ้งครับดูผักบุ้งครับ ขึ้นยอดครับ อ้วนใหญ่เลยครับนี่ครับเนี่ย ขาวด้วยครับ ฝนตกมาครับ ได้น้ำครับผักบุ้ง ไปดูใบที่สองครับฝั่งโน้นครับ ฝั่งนี้ก็น้ำท่วมเหมือนกันนะครับ ก็คือท่วมอย่างนี้ต้องขยับรอบอีกครับนี่ครับรอบจมแล้วครับ ปลาไม่รู้มีตัวติดป่ะครับ นี่ครับขึ้นมาเยอะ มีตัวติดน่าจะมีตัวดิ้นนะครับ อันนี้เงียบเลยครับ ไม่มีเงียบครับ น้ำขึ้นมาเยอะครับเงียบ ตั้งไว้ก่อนครับเดี๋ยวมาขยับใหม่ ครับ ใบที่สองแล้วนะครับ ลุ้นอีกสามใบ นะครับ ก็คือบางวันนะครับถ้าติดก็คือติดหลายตัวแล้วครับถ้าบางวันไม่ได้ก็ไม่ได้เลยนะครับดักรอบนะครับ นี่ครับใบที่สามครับ ก็เงียบเหมือนเดิมนะครับ เงียบยังเงียบนะครับเงียบ มีตัวต้องดิ้นแล้วนะครับ จมด้วยครับลอบจมด้วย ปลาหมอตาล นี่ครับ ปลาหมอตาลเข้าไปตัว วางไว้ก่อนครับเดี๋ยวมาขยับรอบมาครับเนี่ยปลาหมอเข้าไปตัวเดียวครับ น้ำท่วมรอบครับ เนี่ยครับท่วมหมดเลย จมหมดครับรอบ จะมีปลาติดให้เราไหม อ้าวมาแล้วครับ นี่ครับ นี่ มาแล้วฮะ ปลาช่อนรอบนี่ครับ มาหนึ่งตัวครับใบที่สี่ นะครับ เข้าไปแล้วนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวปลาใส่ถุงก่อนครับ หลังจากได้มาหนึ่งตัวครับมาดูใบที่ที่ห้าครับใบสุดท้ายนะครับ จะได้ตัวหรือเปล่าครับ นี่ครับ คลุมเลยครับ ผักบุ้งดึงผักบุ้งคลุมหมดเลย ไม่น่าจะมีตัวนะครับเงียบ ต้องมีรอยกระทุ้งรอยอะไรบ้างครับ น้ำท่วมรอบด้วยครับเราก็ต้องขุดขึ้นไปข้างบนอีกครับขุดเข้าไปข้างในครับ ห้าใบครับ แต่ปลาช่อนมาหนึ่งตัว นะครับ ฝนตกน้ำท่วมด้วยนะครับ ตกเยอะน้ำท่วมรอบหมดนะครับ ก็ต้องขุด ขึ้นไปใหม่ ขุดขึ้นไปข้างในนู่นครับ ครับเดี๋ยวโอเคครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับนี่ครับรอยกระทุ้งนะครับ ปลากระทุ้งนะครับนี่ครับนูนๆขึ้นมานะครับนี่ครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ